ท่านพี่น้อง เพื่อน ร่วมชาติร่วมแผ่นดินผู้หวงแหนชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทั้งหลายครับ ได้ เรียนไว้แล้วตั้งแต่ คราวก่อนนี้ ว่าถ้ายังอยู่กันแถวนี้ต้องเจอหน้าผมอีกนะครับ แล้วท่านก็คงจะเห็นแล้วว่า ผมสวมหมวกตำรวจมาอีก สวมหมวกตำรวจมาด้วยความภาคภูมิใจ ในความเป็นตำรวจของตัวเอง แล้วเพื่อจะให้ เพื่อนๆตำรวจทั้งหลาย ที่มีความรู้สึกอย่างเดียวกัน อุดมการณ์ตรงกัน ได้รู้ว่าเขามีตัวแทนยืนอยู่ที่นี่คนหนึ่ง ก่อนอื่นผมอยากจะ เรียนว่า เรียนสิ่งที่ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ให้การกระทำของสส รวมทั้งประธาน สภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภา เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้ว สำหรับผมหมายความว่า ขณะนี้ สภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา หมดความชอบธรรมไปแล้ว และการที่พรรคเพื่อไทยยังคิดที่จะเดินหน้า ถอดถอน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่รับคำวินิจฉัยของศาล ก็เป็นการกระทำของผู้ของคนนอกกฎหมายแล้ว เรากำลังเผชิญกับโจรนะครับขณะนี้ โจรที่ได้ประกาศที่จะปล้นบ้านเรา เพราะฉะนั้น จึงเป็นสิทธิ์ของเราโดยสมบูรณ์ที่จะป้องกันบ้านของเรา การประชุมของ พี่น้องเสื้อแดงที่สนามกีฬารัชมังคลาภิเษก ได้ยุติลงนะครับโดยที่พี่น้องเสื้อแดงเหล่านั้นเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านไปหมดแล้ว แต่ท่านพี่น้องต้องยังวางใจไม่ได้นะครับว่านี่คือการยุติการต่อสู้ของทักษิณ นักโทษชายผู้หนีโทษไปอยู่ต่างประเทศคนนี้เต็มไปเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบายร้อยแปดพันเก้า เพราะฉะนั้น เราจะต้องตื่นพร้อมที่จะ ทันอุบายต่อไปของทักษิณ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเรายังจะต้องชุมนุมกันต่อ และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ ผมขอเรียนเชิญชวนพี่น้องให้บอกกล่าวกันต่อไปให้มากที่สุดไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มามาชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง คุณสุเทพบอกว่าจะเป็นการชุมนุมครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ผมขอเรียนว่าถึงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายมีครั้งต่อไปต่อไปต่อไปเราก็จะต้องชุมนุมกันอีก ชุมนุมจนกว่าเราจะได้ชัยชนะ ผมอยากจะขอพูดโดยเฉพาะ กับ ข้าราชการนะครับโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจ ขอเรียนว่า จากจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ปรากฏชัดแล้วว่า รัฐบาล พรรคเพื่อไทย กำลังทำผิดกฎหมายท่านพูดชัดเจนเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้น การกระทำของรัฐบาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รวมตลอดถึงคำสั่งต่างๆเพื่อนข้าราชการตำรวจจะต้องระมัดระวังให้ดีว่าเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า เพื่อนข้าราชการตำรวจไม่ได้เป็นผู้ไร้การศึกษา แต่ว่ามีความรู้ทางกฎหมายเป็นอันดีจึงได้มาเป็นตำรวจได้ ก็อาจจะมีบางคนที่เลอะเลอะเทอะเทอะ ที่ไปแจ้งไปขอหมายศาลอาญาแทนที่จะขอหมายศาลแขวงนะครับมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่มีความรู้ทางกฎหมายทั้งนั้นรู้ดีว่าอะไรถูกกฎหมายอะไรผิดกฎหมาย ไม่เช่นนั้นก็เป็นตำรวจไม่ได้นะครับ ต่อไปนี้ เพื่อนตำรวจทั้งหลายจะต้องใส่ใจ แล้วก็ดูทุกคำสั่งที่รัฐบาลผู้บังคับบัญชาสั่ง ว่าเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มิฉะนั้นท่านจะเผลอไปเป็นผู้รับใช้โจร และถ้าหากว่านอกจากรับใช้แล้วยังปฏิบัติการเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งที่ผิดกฎหมายนั้น ต่อไปท่านเองจะตกเป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลย ผมมายืนอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพราะเหตุว่า ผมหลงไหลหรือเลื่อมใสพรรคการเมืองพรรคหนึ่งพรรคใด แม้แต่พรรคประชาธิปัตย์ผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิก ผมมาด้วยเหตุผลมาด้วยจิตสำนึกและรู้ว่าขณะนี้ผมยืนอยู่ที่นี่เพราะอะไร ผมเชื่อคุณสุเทพ ไม่ใช่เพราะคุณสุเทพเคยเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แต่ผมเชื่อคุณสุเทพเพราะผมมั่นใจในตัวคุณสุเทพในฐานะที่เป็นคุณสุเทพ เช่นเดียวกับคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งผมรักและนับถือเป็นส่วนตัวไม่ใช่เพราะท่านเป็นหัวหน้าพรรค และผมศึกษาพฤติการ อัธยาศัยน้ำใสใจคอของทั้งสองท่าน จนกระทั่งผมมั่นใจว่านี่คือเพื่อนที่ผมจะลงเรือลำเดียวกับท่านได้ หนทางข้างหน้าของเรา ยัง อยู่อีกไกลนะครับกว่าจะถึงชัยชนะ จะต้องอาศัยความอดทน ความเข้าใจกันความอดออมให้กันและกันการเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากเช่นนี้โอกาสที่จะกระทบกระทั่งมีเยอะ แต่ว่าถ้าท่านอดทนอดออมถนอมน้ำใจกัน เราจะเดินทางไป สู่ชัยชนะด้วยกันได้ไม่ลำบาก ขอให้เราละทิ้งทิฏฐิมานัตมานะ แล้วก็ คิดเสียว่าขณะนี้จุดหมายปลายทางของเราตรงกันคือการล้มระบอบทักษิณ เราไม่ได้คิดจะล้มรัฐบาล ถ้ารัฐบาลชุดนี้คณะนี้เปลี่ยนสีนะ แล้วก็เปลี่ยนการทำตามคำสั่งของทักษิณอย่างไม่ลืมหูลืมตากลับมาหาประชาชนเราก็ยังยอมรับรัฐบาลได้ แต่ถ้าหากรัฐบาลนี้พิสูจน์ว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบอบทักษิณ ต้องมนต์สะกดของทักษิณจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นไม่รู้ว่าประชาชนต้องการอะไร ก็เสียใจนะครับที่เราต้องให้รัฐบาลไปด้วย กับพี่น้องเสื้อแดง ผมอยากจะเรียนพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ว่า ขอให้เห็นอกเห็นใจเขา การชุมนุมครั้งที่แล้วมานี่เห็นได้ชัดว่า มันไม่ประสบความสำเร็จนะ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเหตุว่าพี่น้องเสื้อแดงส่วนหนึ่งเขาตาสว่างแล้ว เขารู้แล้วว่าธาตุแท้ของทักษิณของระบอบทักษิณเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น การชุมนุมจึงยุติลงอย่างที่ไม่มีใครคาดฝัน ในการชุมนุมครั้งนั้น ผมเชื่อและค่อนข้างจะแน่ใจว่า หลังจากที่เซ็นชื่อรับสตังค์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลายคนก็ถอดเสื้อแดง มา ถอดเสื้อแดงมาที่ราชดำเนิน แล้วก็มาเชียร์พวกเราอยู่ที่นี่ ครับ อย่างไรก็ตามขอเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งว่า แม้จะแลเห็นชัยชนะแล้วส่วนหนึ่ง ก็ขอให้อย่าเพิ่งแน่ใจว่าเป็นชัยชนะที่ที่เด็ดขาด เราจะต้องร่วมกันสู้ต่อไปสู้ต่อไปจนกว่าเราจะประสบชัยชนะขั้นสุดท้ายเด็ดขาดจริงๆขอขอบพระคุณครับ